มาแล้วข้อมูลวงในอั้มพัชราภาและไฮโซพกเลิกกันวันไหนปิดฉากรัก 5 ปีแล้วสำหรับนางเอกซุปตาอั้มพัชราภาและนักธุรกิจพันล้านไฮโซพกโดยไฮโซพกเป็นฝ่ายออกมาชี้แจงยุติความสัมพันธ์ผ่านสตอรี่อินสตาแกรมยืนยันว่าตอนนี้เลิกกันแล้วจริงๆหลังวันเกิดอั้มนิดหนึ่งด้วยเหตุผลของคนสองคนไม่มีเรื่องของมือที่ 3 แต่อย่างใดโดยล่าสุดทางรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ด้านหนุ่มกรรชัยได้รายงานข่าวข้างต้นพร้อมกับบอกว่าที่เขาบอกว่าไปเจอกันที่โคราชจริงๆแล้วไม่ใช่เลยเจอกันในกรุงเทพผมบอกเลยว่าที่ผับแห่งหนึ่งในทองหล่อแถวๆนั้นในมุมของคุณอ้ำเองจริงๆยุติความสัมพันธ์กับคุณพกตั้งแต่วันที่ 10 ธันวาคม 2565 ด้วยเรื่องของเหตุผลส่วนตัววันเดียวกันแหวนแหวนปวริศาได้อ่านข่าวในรายการข่าวสามสีเมื่อมีการถามเรื่องสาวแหวนแหวนโพสต์คลิปจับมืออ้ำเหมือนแซวว่าเหมือนจะมีอะไรทั้งนี้แหวนแหวนได้ยืนยันว่าไม่มีอะไรพร้อมยืนยันว่าอ้ำกับพกเลิกกันโดยไม่มีมือที่ 3 ตัวเองก็เป็นทั้งเพื่อนอ้ำและเพื่อนพกด้วยแต่เลิกกันตั้งแต่หลังวันเกิดอ้ำตอนนี้อ้ำโสดหนุ่มๆอยากเข้ามาจีบจีบได้เลย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ